สวัสดีค่ะ วันนี้นินิดพาทุกคนทำแซนด์วิชโดนัททอดกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมากดขนมปังให้เป็นรูปทรงกลมก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะมากดรูตรงกลางให้มีรูเหมือนโดนัทเลยค่ะ และก็มาเตรียมไส้นะคะสำหรับใครที่ชอบเป็นไส้อะไรสามารถใส่ลงไปได้เลยตามชอบได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมทาน้ำแซนด์วิชเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับแซนด์วิชทอดของเรานั่นเอง แล้วก็นำขนมปังนะคะมาประกบลงไป แล้วก็มาเตรียมส่วนของไข่นะคะ เพื่อที่จะเอาขนมปังนะคะมาชุบกับไข่นะคะ และก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะสำหรับไฟที่ทอดนะคะ เราก็จะใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อที่ขนมปังของเราจะได้ไม่อมน้ำมันนั่นเองสำหรับต้นทุนโดนัททอดชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ 16 บาท แนะนำให้ขายชิ้นละ 25 บาท จะได้กำไร 56% นั่นเอง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ใครอยากให้นินิดทำแซนด์วิชเมนูอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้า
สำหรับใครที่สนใจน้ำแซนด์วิชเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงลิงก์ทีและกดตรงไลน์สั่งซื้อน้ำแซนด์วิชได้เลยนะคะ